สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาพบกับช่อง Banana Story นะคะ วันนี้เริ่มต้นการทำคลิปด้วยการจะมา แนะนำวิธีการกัวซาง่ายๆนะคะ ว่า เราจะมากัวซาหน้าใสกันนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้คือกัวซานะคะ อันนี้ใช้คือเป็นหยกนะคะ ส่วนสีแดงนี่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะคอไซส์เหรอไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่นี่ซื้อมาเป็นหยกนะคะนี่อันนี้หยกแท้นะคะจำไม่ได้ว่าตอนนั้นซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ500หรือ1,000ไม่แน่ใจนะคะ ถ้าหยกแท้มันจะรู้สึกแบบเย็นเย็นมากแบบ เวลาเรากลัวไปอย่างนี้ก็จะรู้สึกแบบสบายหน้ามากนะคะอ่ะอีกตัวอีกหนึ่งชิ้นก็ นี่ก็ใช้เป็นอะไรนะ น้ำมันมะพร้าวนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนาะเราจะเอามาใช้คืออันนี้เหมาะมากสำหรับใช้ในการกัวซาหน้านะคะ หรือถ้าใครไม่มีก็ใช้ oil ก็ได้นะคะ แต่กล้วยแนะนำเป็นการใช้อันเนี้ยเหมาะกับคนที่หน้าแห้งมากๆเพราะว่ากล้วยโดยส่วนตัวกล้วยเป็นคนที่หน้าแห้งนะคะก็นี่ เรามาใช้กัน ขออนุญาตแกะก่อนนะคะเทใส่มือก่อนนะ มันแต้ม การกัวซานะคะ มันช่วยเราอะไรบ้างเนาะมาพูดกันเลยคือแบบสิ่งแรกเลยนะคะ มันก็จะช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้นอ่ะอันนี้กล้วยใส่ไปแล้วนะคะ นี่เนาะเวลาแบบ อย่างนี้นะคะจับกัว เวลาเรากัวนะคะ กดแบบอย่าทิ้งน้ำหนักแรงมากนะคะ กัวออกข้างนอกนะคะ อย่ากัวเข้านะคะ เพราะว่ามันจะทำให้หน้าเราย่นเนาะอันเนี้ย คือเราพยายามกดเข้าไปนะคะ แล้วก็เอียงมาอย่างเงี้ย แล้วก็มาอย่างนี้นะเหมือนกดเข้าไปแล้วก็เอียงเอียงเอียงออกไปข้างนอกอะค่ะ เอียงออกไปข้างนอกแล้วก็ลูดออกไป กดเข้าไปแล้วก็ลูดทิ้งน้ำหนักไว้นิดนึงนะคะแบบไม่ต้องทิ้งมากนะคะ เพราะบางคนหน้าช้ำง่าย อาจจะทำให้เป็น อะไรนะเป็นอะไรนะอาจจะทำให้ช้ำหรอนะก็กดไปนะคะอ่ะ สักท่าละ20รอบก็ได้นะคะ ถ้าใครขยันก็กัวลงไปเลยค่ะสัก30 นาทีนะคะอ่ะหนึ่ง ช่วยให้เลือดฝาดนะคะตัวนี้นะ เฮ้ยกี่ครั้งแล้วลืม เห็นไหมมันจะช่วยให้เราแบบหน้าแบบดูมีเลือดฝาดนะคะอ่ะสำหรับใครนะคะ ที่แบบมีร่องแก้มตรงนี้เยอะๆนะคะ เนี่ย <coughs> เราใช้ด้านที่แบบมันงอๆอย่างนี้นะคะ มันจะเข้าหน้าเราดีมากอ่ะ เอาลูดมันขึ้นไปค่ะ ยกกระชับใบหน้า เห็นไหมคะหน้าเราจะดูแบบมีเลือดฝาดมาก แล้วท่านี้นะคะสำหรับคนที่มีนะคะเหมาะมาก เก็บขึ้นไปจ้า แล้วเราก็ไปกดไว้ตรงนี้นะคะพอ มันเย็นมากทุกคน ถ้ามันเป็นหยกแท้นะคะ เนี่ยถ้าแบบกัวซาคือแบบสอนท่าแบบเบสิกที่ทำกันแบบง่ายๆเลยนะคะ คือสามารถทำเองได้เนาะ ท่าที่แบบ มีแบบเนี้ยคือเขามีออกมาให้ละ จากนั้นนะคะ เวลาเราก็พอเราอย่างนี้เนาะเราก็มาคลึงหน้าเราหน่อยหนึ่งนวดเนาะเวลาเรานวดนะคะ เรานวดออกนะ ห้ามนวดเข้าเนาะเพราะว่าไม่ว่าจะทำอะไรเวลาเราล้างหน้าทาครีมเหมือนกันเนาะเราก็แบบนวดออกใช่ไหม รอบดวงตาหน่อยนะคะ ดวงตาคิ้ว คือถ้าทำให้คนอื่นมันก็จะถนัดกว่านี้หน่อยแต่นี่ทำให้ตัวเองเนาะ มันก็เลยแบบท่าอาจจะไม่ได้ดูแบบชัดเจนเท่าไหร่นะ หางตาแล้วก็ดวงตานะคะ นี่นะเวลาเรานวดนะคะเราแบบทำเหมือนคลึงเนาะคลึงออกด้านนอกนะคะทุกคน ยกกระชับมันขึ้นไปเนาะ ค่ะอะไรนะรอยตีนกาค่ะจะรอยตีนกานะคะ ทำสองข้างนะคะทุกคน ต่อมาจะมาสอนกดจุดไปด้วยนะคะว่า จดค่ะกดค่ะกดเข้าไป เห็นไหมเวลาแบบเราไปนวดแล้วเขาก็จะกดให้เราตรงนี้ ในภาษาจีนเขาจะเรียกว่าจุดอินถางนะคะ ต่อมากลางคิ้วนะคะ กดลงไปแต่นี่พอดีกล้วยเล็บยาวเนาะเลยกดแบบ ไม่สะดวก เข้ามาค่ะคลึงคลึงค่ะเลื่อนลงมาใต้ตาค่ะมองตรงนะคะจุดตรงนี้มองตรง นิดนึง ลงมาอีกนิดนึง มุมจมูกนิดนึงค่ะ มุมปากนิดนึง นิดนิด ตรงนี้นะคะหางตาล่างลงมา เรียบร้อยแล้วแล้วก็คลึง สำหรับคลิปวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ